สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เลขเด็ดหวยดังกับเลขเด็ดหวยดัง channel แอดเจนะครับ ประจำค่ำคืนวันนี้วันหยุดนะครับ วันหยุดก็วันเสาร์ฮะ <laughs> วันเสาร์ที่ 8 มีนาคมนะครับ 68 มา ช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปจนแทบทุกวัน มีภารกิจที่ต้องทำหลากหลายหลายอย่างนะ ก็ขอประทานอภัยนะครับ ท่านที่ติดตามรับชมอยู่ด้วยนะครับ ก็พยายามจะทำคลิปให้ได้เยอะที่สุด แต่มันก็ <laughs> เนื่องด้วยสาเหตุหลายอย่างนะครับ เรื่องงานการเองนะครับ เรื่องเวลานี่แหละนะครับ ก็ขอประทานอภัยสำหรับท่านที่ติดตามอยู่ด้วยนะครับ ก็แจ้งกันไว้ตรงนี้นะครับ ก็วันนี้ก็พยายามหาเวลานะครับ ที่จะมาลงคลิปให้ทุกท่านนะครับ เพราะว่ามันก็วันที่ 8 เข้าไปแล้ว <laughs> คลิปล่าสุดแอดลงเป็นคลิปสรุปนะครับ แล้วก็เด่นสูตรบนให้นะครับ วันนี้ก็จะมาในส่วนของข้อมูลล่างนะครับ ซึ่งก็มาเยอะแยะหลายข้อมูลแล้วแหละนะครับ ซึ่งล่างรอบที่แล้วก็หลุดไปนะครับ หลุดไปเนื่องจากหลายปัจจัยนะครับ ที่ทั้งสูตรทั้งอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ทั้งร่วมส่วนของมันเป็นสัญจรด้วยแหละนะ ซึ่งหวยที่ออกมาก็ไม่คาดคิดว่ามันจะมาอย่างนั้นนะ หลายๆ ท่านก็อาจจะไม่ได้โชคกันเท่าที่ควรในส่วนของสองตัวท้ายนะครับ สองตัวท้ายรางวัลสองตัวท้ายนะ ของลอตเตอรี่ 54 นะ แต่ก็มีบางสูตรที่ยังอยู่นะฮะ ยังอยู่ ยังรอดอยู่นะฮะ ยังรอดอยู่ ส่วนสูตรมหาชนคนใช้เยอะเนี่ย <laughs> ไม่รอดจริงๆ นะ 2 กับ 1 2 กับ 1 หลังจากที่เดินยาวๆ 16 งวดนะฮะ งวดที่ 17 ไม่รอด อาถรรพ์ 17 ไม่รอด <laughs> 2 กับ 1 ไม่ปรากฏเลยนะครับ 72 71 73 เนี่ย โอ้โห แทบจะไม่มีที่จะขาย อ่ะ นั่นก็คือทบทวนให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นอย่างนี้ที่ผ่านมานะ 16 มีนาเราก็ลุยกันต่อนะครับ ส่วนแรกก็จะไม่หลุดอีกหรอกนะ หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำหรอกนะ ยังไงก็ลุยกันต่อครับ ส่วนของล่าง 16 มีนานะพี่น้อง สวัสดีทักทายกันไปแล้วนะครับ อธิบายความกันนิดหน่อยนะครับ หลายที่หลายทางคงจะมีทั้งอากาศเย็นทั้งฝนตกนะครับ ในส่วนของอากาศนะครับ ร้อน หนาว ฝน ครบบริบูรณ์ทั้งสามฤดูเลยในเดือนเดียว นะ เมื่อวานนี้ก็แอดว่าจะทำคลิปแล้วมันดึกนะ อากาศมันเย็นด้วย โอ้ ไม่ไหวนะครับ ก็เอามาทำวันนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรามาสู่เด่นล่าง EP ที่ 1 กันนะครับ ก่อนชมข้อมูลยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ข้อความแสดงความคิดเห็นหลังชมคลิปเสร็จก็แล้วกันนะครับ โอเค เด่นล่าง EP ที่ 1 นะครับ 16 มีนานะครับ เอาให้ดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ เด่นล่างของทางช่องรอบที่แล้วก็หลุดนะครับ ส่วนมากสูตรนี้หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะครับ คนอังคารผ่านนะครับ มุกผ่านนะครับ ของ SA ไม่รู้จะอ่านว่ายังไงนะ AEK เอาอ่านตามตัวไปเลยนะ ใครอ่านออกก็อ่านก็แล้วกัน ของคานนะครับ แล้วก็แอดกลมก็ผ่านในรอบที่แล้วนะครับ <coughs> เด่นล่างก็ไม่ผ่าน แต่ว่ารอบนี้ไม่น่าจะเพี้ยนไปไหนนะ นาคิโนนี่รอบที่แล้วก็ผ่านนะครับ รอบที่แล้วก็ผ่าน วันก็ผ่านนะครับ สายวิ่ง ไม่ใช่สายวิ่งสิ เขาเรียกอะไรล่ะ <coughs> เขาเขียนว่าสายอะ <laughs> ปักหลักสิบนี่ผ่านมาหลายงวดแล้วนะครับ หนูน้ำทิพย์รอบที่แล้วก็ผ่านนะครับ หนูน้ำทิพย์รอบที่แล้วก็ผ่าน โอเค ก็พยายามที่จะคัดสรรในส่วนของเด่นดีที่สุดนะครับ ที่ใช้งานแบบไม่มีข้อกังขาอะไรกันมาก แอดแสงเดือนยังหลุดเลยรอบที่แล้วนะครับ ที่เดินดีนะครับ <clears throat> เนี่ยที่แจ้งให้ทราบว่าผ่านนะครับ โอเค รอบนี้เรามาลุยกันต่อนะครับ สำหรับล่าง คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะเอาอยู่นะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงก็คือข้อมูลนะครับ ส่วนของการแบ่งปันนะครับ ไปใช้สอยในตัวเลขตัวเบอร์นะครับ ตารางลอตเตอรี่ต่างๆนะครับ อันนี้คือเลขท้าย 2 ตัวนะครับ เลขท้าย 2 ตัว มา คือเลขล่างนั่นแหละนะครับ นิยมใช้ว่าเลขล่าง มาดูว่ารอบนี้จะเด่นอะไรกันบ้างนะครับ รอบนี้นะครับ ชัดๆเจนๆก็จะมีอยู่ตัวนี้นะครับ คือ 5 นะครับ กับ 7 นะฮะ มาอีกแล้วบ่ หลายคนเห็นตัวเนี้ย มันสิมาอีกบ่ 5 นะครับ มันทำไมมาเยอะจังช่วงนี้ 5 ขยันเหลือเกิน 5 ขยันเหลือเกิน ก็บอกไม่ถูกนะครับ อันนี้เราว่ากันไปตามสูตรตัวเลขนะครับ ว่ากันไปตามสูตรตัวเลขเนี่ย 5 5 5 5 5 5 5 5 5 นะครับ มันก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะใช้ 5 และ 7 นะครับ นี่ก็ 5 กับ 7 นะครับ สูตรทางช่องเองก็ได้ 5 กับ 7 เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอังคารก็ได้ 7 นะ ได้ 7 มุกก็มี 5 กับ 6 นะ 5 6 7 นะ 5 6 5 6 7 นะครับ 3 4 5 5 6 7 นะ 5 7 5 5 1 สูตรนี้เดินดีนะครับ ต่อเนื่องกันหลายงวดแล้วนะ เดี๋ยวยังไงถ้าไม่นั้นก็แต่แอดจะเอาข้อมูลในส่วนเนี้ยนะครับ ตัวจริงๆ ให้ดูด้วย มันได้เฉพาะ 5 กับ 7 เหรอ มันยังมีตัวที่น่าจะสัมพันธ์ในส่วนของตัวรองนะครับ ชุดที่จะรองนะ รองจากเด่นเนี่ยนะครับ รองจากเด่นมีตัวไหนบ้างนะครับที่น่าสนใจ รองจากเด่นก็จะมี 6 6 2 แล้วก็ 0 นะครับ 6 2 0 ที่มีโอกาส แต่ให้ดูตัวนี้ไว้นะครับ ให้ดูของหนูน้ำทิพย์ไว้ดีๆ <laughs> เพราะหนูน้ำทิพย์รอบที่แล้วเองก็ไม่เหมือนคนอื่นเขานะครับ เนี่ยมันมาที่ 4 ตัวเนี้ย วันเองก็มาที่ 4 นะครับ วันเองก็มาที่ 4 กัปตันนี้ยังไม่มานะครับ ข้อมูลของกัปตัน แต่ว่าดูแค่สองเจ้านี้นะครับ จะไม่เหมือนกันเลยในรอบนี้ จะไม่มีเลขชนกันนะครับ ถ้ารอบที่แล้วเหมือนกันก็ชนกันก็แล้วไปนะครับ แต่รอบนี้ไม่ชน สามารถนำมาจับคู่กันได้นะ ไอ้สองเจ้านี้นะครับ คือของวันกับหนูน้ำทิพย์นะ วันกับหนูน้ำทิพย์เนี่ยน่าสนใจที่จะเอามาจับคู่กันได้นะครับ ซึ่งเขามี 7 กับ 5 นะครับ 7 กับ 5 แล้วก็มี 2 ที่ตัวรองของการเด่นล่างด้วยนะครับ หนูน้ำทิพย์เองไม่มี 257 นะ มี 814 นะครับ 814 ที่น่าสนใจนะครับ รอบนี้พูดกันตรงๆ แล้วล่างเอง 7 ก็ไม่เท่าไหร่นะ มันอ่อนๆ อยู่นะครับ แต่ 5 เนี่ยโดดเด่นมาก โดดเด่นมากในชุดเด่นของล่างนะครับ คือ 5 ในรอบ 16 มีนานี้นะครับ ซึ่งแอดเองก็ไม่ชอบ เพราะว่า 5 เข้ามาบ่อยแล้วนะครับ แต่ว่ามันเด่นอย่างเงี้ยนะครับ โอกาสที่จะมาก็สูงนะครับ รองด้วยนะครับ ตัวรองก็จะมี 7 ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นสูตรคีกนะครับ รอบนี้ล่างมีโอกาสมาคีกหนึ่งตัวนะครับ 7 เองก็โดนดับไปนะครับ หลากหลายสูตรเช่นกันนะครับ แต่ดับก็คือดับ อันนี้เราก็เด่นนะครับ แต่ว่ามันก็เลยทำให้ 7 อ่อนกำลังลงนะครับ อ่อนกำลังลงไป ตัวที่โดดเด่นขึ้นมาอีกเซตหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจก็คือของทางหนูน้ำทิพย์นี่แหละนะครับ หนูน้ำทิพย์เองก็เดินดีนะ ในระยะหลังๆนะครับ ในระยะหลังๆนี้หนูน้ำทิพย์เองก็เดินดีนะครับ คนอังคารเองก็โอเคนะครับ แต่รอบนี้แอดอยากให้ระวังตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ระวัง 0 ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ แอดลองไปจับคู่ดูแล้วนะครับ มันก็ได้ชุดเดิมๆนะ ได้ชุดเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็น 50 51 5 ที่มันเคยออกไปแล้วอ่ะ มันก็แปลกนะ รอบนี้ล่างดูแปลกๆนะ แปลกๆที่มันจะพยายามไปออกซ้ำตัวเดิมนะ <laughs> มันทำไปทำข้อมูลไปข้อมูลมา มันก็ตลกดีพี่น้อง มันก็ตลกดีอยู่เด้ มันสิไปออกแต่ตัวเก่าแท้ตัวนี้ แอดก็ว่าอยู่นะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเป็น 51 เนี่ย มันก็ตัวเดิมนะครับ 54 ยิ่งเดิมเข้าไปใหญ่นะ ที่ไม่เดิมก็มี 58 ตัวนี้นะครับ แต่ว่าแต้มรอบนี้นะครับ แต้มรอบนี้มันนะ แต้มรอบนี้ เขียนให้สักหน่อยนะ แต้มเราก็ยังใช้งานได้นะครับ ถึงจะอะไรก็ตาม รอบที่แล้วก็ผ่านไปที่แต้ม 9 นะ รอบนี้แต้มก็จะมี 0 2 5 7 6 นะครับ ถ้าใครที่ใช้แต้มอยู่นะครับ คลิปนี้แอดยังไม่จับคู่ให้นะครับ ก็ลองไปจับดูว่า 50 เนี่ย มันยังอยู่ใน 5 นะครับ 76 เป็นเท่าไหร่ล่ะ 3 ไม่มีนะฮะ 72 เป็น 9 ไม่มีนะฮะ 70 ก็มีนะ ถ้า 70 จะมา ถ้าเอา 5 มาจับ 1 ก็เป็น 6 มีนะ 5 มาจับ 4 เป็น 9 ไม่มีนะครับ 5 มาจับ 8 เป็น 3 ไม่มี มันจะเป็นไปได้ไหม ไอ้ตัว 51 เนี่ย มันจะมาอีกนะ ไม่รู้ <laughs> เกิดขึ้นได้หมดนะ เกิดขึ้นได้หมด แล้วสูตรมหาชนรอบเนี้ยนะครับ มันลงตัวที่ 6 กับ 5 ก็ไม่แน่ก็สูตรตัวนี้อาจจะกลับมาเดินอีกครั้งหรือเปล่านะ หลังจากที่หลุดไปรอบที่แล้ว 2 กับ 1 2 กับ 1 ก็หลุดไปนะ รอบนี้อาจจะกลับมาเดิน เขาเด่น 5 กับ 6 นะ รอบเนี้ยนะ สูตรมหาชนเขาเด่น 5 กับ 6 นะ ถ้าเขากลับมาเดินอีกก็จะมี 5 ตัวนี้ติดมานะครับ ซึ่งมันบ่หนีไปไส ถามว่ามันมีสิทธิ์มาได้ไหม มันก็มีสิทธิ์มาได้ครับ อีกงวดหนึ่ง เพราะเขามาเรียงตัวกันสามงวดติดนะครับ ตามที่เขาเคยเป็นเคยมา ตามที่แอดดูเป็นหลายๆ ว่ากันไว้เป็น 10 ปีเนี่ย 5 ก็มีโอกาสมาได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะ มีนะครับ ฉะนั้นระวัง 5 ตัวนี้ไว้ให้ดี ในส่วนของล่างนะ ระวัง 5 ตัวนี้ไว้ให้ดี ส่วน 5 มันจะมาชุดไหนได้เนี่ย ถ้าดูในส่วนของ เขาเรียกอะไร ตารางเลขล็อกนะ ถ้าเอาตารางเลขล็อกมาจับเนี่ย 5 ก็จะมี มันมีสิทธิ์ลุ้นกับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะ เอาตารางเลขล็อกแอดไปไหนนะนี่ 5 นะ 59 50 56 54 51 55 นะ ถ้าเป็น 5 พี่น้อง 50 ก็มีนะครับ 51 ก็มี 54 ก็ยังมีอีก ถ้ามันจะออกตัว <laughs> แอดทำไปก็นั่งหัวเราะให้ข้อมูลไปเหมือนกันนะ เราก็เป็นฝ่ายวิเคราะห์นะครับ เราก็เป็นฝ่ายวิเคราะห์ ทั้งหลายทั้งมวลทั้งทุกท่านนะครับ ที่ส่งมาให้วิเคราะห์กัน ก็เราพยายามวิเคราะห์นะ วิเคราะห์ให้มันลงตัวที่สุดนะครับ หรือถ้ามันไม่มีตัวจับมันจะไป 55 55 ก็แต้มศูนย์ <laughs> นะ รอบนี้ก็ค่อนข้างจะพอสมควรนะครับ กับแอดก็เลยลองไปไล่หลักดูซิว่าหลัก 10 หน่วยเนี่ยนะ 10 ล่างก็ดันมี 5 ด้วย หน่วยล่างก็มี 5 ด้วยนะครับ นี่คือหน่วยล่างนะ นี่คือ 10 ล่างนะ แต่มี 2 มี 2 เข้ามาแจมนะ 2 ตัวเนี้ยเข้ามาแจมด้วยนะ มี 3 เข้ามาแจมอีกด้วยนะครับ มี 3 บางท่านเขาก็เด่น 3 ล่างก็มีนะ บางท่านก็ 6 กับ 7 ก็มีนะครับ หลายๆ หลายๆ รูปแบบนี่แหละ เล่นเอางงเหมือนกันนะ รอบนี้เล่นเอางงเอามึนเหมือนกันนะ กับล่างเนี่ย แต่พยายามจะเฟ้นหาตัวให้มันได้นะครับ ฉะนั้น EP นี้แอดจะเด่นไว้ก่อนนะครับ EP นี้แอดจะเด่นไว้ก่อนนะครับ ยังไม่จับคู่นะ เดี๋ยวเราจะไล่เรียงกับตารางล็อกนะครับ ตารางล็อกอย่างเงี้ยนะครับ ล็อก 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 ล็อกนะครับ ประกบสามสูตรเนี่ย ซึ่งไม่น่าจะหลุดอีกนะ ของอาจารย์สาเนี่ย กับของแอดดังเมสไซนะครับ แล้วค่อยมาดูกับชุดสูตรประกบกับสูตรชุดนี้นะครับ ว่ามันจะลงตัวกันขนาดไหนนะครับ มาแล้วล่ะ มาทั้งสองข้อมูลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้นำเสนอใน EP ต่อไป ในคลิปต่อไป ไม่ใช่ EP ในคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนของเลขล็อกสองตัวล่างนะครับ 16 มีนานะครับ รอบที่แล้วก็หลุดใครหลุดมันนะ ต่างคนต่างหลุดนะ พร้อมใจกันไปทุกเจ้าเลย เพราะว่ามันเป็นไปได้ที่จะเป็น 45 มันเป็นสีอื่นนะได้ แต่มันเป็น 45 เนี่ยมันประหลาดนะ ความประหลาดมันก็เกิดขึ้นได้ในทุกรูปแบบนะครับพี่น้อง ซึ่งหวยที่ดังมากคือ 71 72 73 นะ แต่ไม่ปรากฏสัก 7 นะ โอเค คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ไว้ก่อนนะฮะ ในส่วนของการเด่นล่างนะ น่าจะโผล่อะ สองตัวเนี้ย แอดว่าน่าจะโผล่ ใครยังติดใจกับ 5 ก็ว่ากับ 5 ตัวนี้นะครับ นะ เราจะมาว่ากันในส่วนของ เอาตัวนี้มาประกบกันก่อนนะครับ หาความน่าจะเป็น แล้วก็จะสามเซียนเนี่ยนะ สามเซียนเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าแอดแสงเดือนเข้ามานะครับ คนมีตังค์เข้ามา ค่อยมาว่ากันต่อนะครับ เป็นสเต็ปสเต็ปไป สเต็ปนี้เด่นไว้ก่อนนะครับ อ่ะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะทำให้ทุกท่านนะครับ ได้เอาข้อมูลไปใช้งานกันในส่วนของเด่นล่างนะครับ เด่นล่าง EP ที่ 1 นะ แต่ยังไม่จับคู่ แต่หาชุดนะ แล้วก็ชี้แนวทางในการ แอดไม่อยากให้ข้ามวิดีโอนะ ไม่ใช่ว่าอยากให้ดูจนจบคลิปนะ แต่ว่ามันจะหลุดในการบรรยายนะครับ สรรพคุณของตัวเลขต่างๆนะ ของคานนี่เองเขาก็ดีนะ ของแอดกลมก็โอเค แต่มันจะมี 5 ทั้งหมดเลยนะพี่น้อง โอเค คงจะได้สาระกันไปในส่วนของการที่จะเอาข้อมูลไปวิเคราะห์ล่างกันนะพี่น้อง ก็หวังว่าทุกคนทุกท่านนะครับ ทุกคนทุกท่านก็จะได้เอาข้อมูลไปประเมินกันนะ วันนี้วันที่ 8 ก็ยังทันนะ ยังทันอยู่ครับ ยังพอมีเวลาที่จะมาจับต้นชนปลายให้มันได้ตัวเน่งๆมานะครับ แอดก็ยังไม่จับคู่นะครับ แต่แนะแนวทางในการดูคู่กันไว้นะครับ รวมถึงเอาแต้มมาวางไว้ก่อนนะครับ เราจะได้จับคู่ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งแต้มเราก็ยังไม่ เขาเรียกว่ายังไม่หลุดนะ ยังไม่หลุด เราก็ใช้งานเขาแต้มนี้คัดออกมาจากรอบนี้ คัดมาจาก 8 สูตรทั้งหมดนะ คัดออกมาจาก 8 สูตรทั้งหมด ก็ค่อนข้างจะ น่าจะเป็นทางการอยู่นะ น่าจะเป็นทางการแล้วนะครับ สำหรับแต้มใช้งานได้จริงๆนะครับ ท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ตามจนจบคลิปนะ ขอให้ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพนะครับ ร่างกายให้แข็งแรงนะครับ กันต่อไปนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน มีกะตังใช้กันทุกคน สำหรับคลิปนี้ เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ